ชีวิตคือการเดินทางในท่ามกลางวัฏสงสารอันยาวนาน จักสิเดินไปทางใดแน่ เฮานี่มัวเมาด้นในไพศาลแสนส่ำ อาศัยผู้เพิ่นฮู้พ่อขานเอิ้นกูกเอา เฮานี่มัวเมาด้นเดินไปทางตาบอด อาศัยผู้เพิ่นฮู้พ่อจูงเข้าใส่ทาง พอได้เห็นกระบวนเบื้องทางสิลงหาหอม พอได้ฮู้บ่อนเบื้องทางเลี้ยวบ่อนสิโตนกะไคติ เดินทางนะ ชีวิตคือการเดินทาง เส้นทางที่กำลังเดินคือวัฏสงสารอันยาวนาน ไม่มีเบื้องต้นท่ามกลางที่สุด เราต้องเดินทางอย่างนี้ ทีนี้เมื่อใดเราเดินถูกเส้นทางที่แน่นอน อริยมรรคมีองค์แปดอันประเสริฐ ซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งจะต้องอาศัยผู้รู้ผู้เห็น ได้เรียกร้องได้ชักจูงเรา คนโบราณเพิ่นจั่งเว้าดีดี เฮานี่มัวเมาด้นในไพศาลแสนส่ำ อาศัยผู้เพิ่นฮู้ขานเอิ้นกูกเอา เฮานี่มัวเมาด้นเดินไปทางตาบอด อาศัยผู้เพิ่นฮู้พ่อจูงเข้าใส่ทาง เกิดมาแต่ละชาติก็เหมือนเดินทาง เดินไปนรกบ้าง เดินไปสวรรค์บ้าง เดินไปเป็นมนุษย์ เป็นเปรต เป็นอสุรกาย เป็นสัตว์เดรัจฉาน ผิดบ้างถูกบ้าง ยังไม่ถึงคติที่แน่นอน